คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และเป็นแนวทางในการแต่งการซ่อมรถจักรยานยนต์ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม
Bounds.
โอเคครับ พบกันเช่นเคยครับ ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กุ้งแสงสว่าง วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับโช้ค gazzi นะครับว่าโช้ค gazzi เนี่ยมันปรับได้กี่ระดับกันแน่ เสร็จแล้วก็ สปริงถี่กับสปริงห่างตัวแข่งตัวธรรมดาเนี่ยมันต่างกันตรงไหน ต่างกันยังไง เพราะหลายๆ คนจะตอบไม่เหมือนกันสักอย่างเลย วันนี้ผมไขข้อสงสัยจากเจ้าของบริษัทเจ้าของผู้ผลิตก็คือโรงงานบริษัท gazzi อ่าก็คือ ที่เราสั่งมาโดยตรงนั่นเอง เราประสานงานกันเรียบร้อยว่าอ่าจะมาไขข้อสงสัยให้พี่น้องประชาชนได้ดูว่ามันต่างกันตรงไหนนะอ่าเบื้องต้นเลยหนึ่งลังหนึ่งกล่องของ gazzi ที่เราซื้อมานะครับ น้องๆแกะออกมาก็จะมีอ่าเขียนบอกโช้ค gazzi นะ ก็คือว่า Supreme อาร์ เอ็กซ์ Wave สามร้อยยี่สิบ มิลวงเล็บ All New อ่า Color นี่หมายถึงว่าไทเทเนียมดำทับ อันนี้ก็คือรถแข่ง ก็คือคำว่ารถแข่งนี่คือใช้เหมาะสำหรับงานแข่งขัน ถ้าเป็นตัวธรรมดา ตัวธรรมดาจะไม่เขียนว่า รถแข่งเห็นไหมมันจะต่างกันตรงที่ว่า อันนี้รถแข่ง อันนี้ไม่มีเขียน แสดงว่าไม่มีเขียนเนี่ยคือจะเป็นกล่องธรรมดา เสร็จแล้วการที่ซื้อโช้ค gazzi ไปนะครับ กล่องต้องสมบูรณ์นะเออบางทีไปแกะออกบางบางทีอะไรแกะออกแกะโลโก้แกะอะไรออกบางทีก็คือ เขาอาจจะเอากล่องอีกอันหนึ่งมาใส่ให้ลูกค้า หรือว่าจะเอากล่องมายัดใส่ให้โดยไม่ตรงรุ่นอ่านี่คือผมจะไม่ไม่ไม่เอ่ยนามว่าจะเป็นใครอะไรยังไง ก็แล้วแต่จรรยาบรรณในการขายของพวกคุณอ่าเดี๋ยวเราจะมาทำการวันนี้จะมาขายข้อสงสัยว่าซื้อไปแล้วมันมีอะไรบ้าง นี่เบื้องต้นเลยแกะออกมานะครับผมเราจะเจอชุดนี้อยู่ในในกล่องด้วยนะอ่าตัวนี้คืออะไร ตัวนี้ก็คือเป็นบูชนะครับบูชรูในนะครับคือบูชรูโช้คมันจะเป็นทั้งบนและล่าง เพราะว่าบางคันมันจะใส่รูตัวนี้ไม่ได้ อย่างเช่น Dream Super Cub มันต้องเปลี่ยนบูชโช้คตัวนี้นะครับผม เพราะ Dream Super Cub ตัวบนเนี่ยตัวบนตรงเนี้ย รูมันจะเป็นรูใหญ่อ่ามันจะเป็นรูใหญ่ เพราะฉะนั้นเขาถึงแถมตัวนี้มาให้สี่ตัวอ่าแล้วก็ตัวนี้ไว้ไว้ปรับนะครับนี่ไว้ปรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยก็คือตัวเนี้ยแกะออกมามันจะเป็นคล้ายๆอ่าประแจนะครับผมคายหกเหลี่ยม นี่มันจะมีหกเหลี่ยมขันอยู่ล็อกล็อกแน่นอยู่นะครับคลายหกเหลี่ยมแล้วก็ไว้ปรับ ไว้ปรับอะไรรู้ไหมไว้ปรับสปริงนะครับให้มันชิดหรือว่าให้มันห่างเท่านั้นเองอ่าอันนั้นคือช่างมัน แล้วเรามาดูกันว่าระหว่างสปริงแข่งกับตัวแข่งกับตัวธรรมดาเนี่ยใช้งานต่างกันยังไงนี่เรามาดูนะครับฝั่งนี้คือสปริงห่างนะ อ่าก็คือตัวธรรมดาขี่ใช้งานตัวนี้สปริงถี่ตัวแข่งถามว่าตัวนี้ สามารถใส่รถแข่งได้ไหมใส่ได้ อ่าใส่ได้แต่มันจะกระด้างกว่าตัวสปริงถี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะบริษัทจะทำมาบนมันจะชิดล่างมันจะห่างสังเกตดูสปริงอ่ะมันจะชิดกับห่างแค่นั้นเองเสร็จแล้วตัวรถแข่งอ่ะสปริงมันจะถี่เสมอกันทั้งหมดเลยเห็นไหมว่าสปริงมันจะถี่เสมอกันทั้งหมดเลยตัวนี้จะห่างเฉพาะด้านล่างแต่จะถี่ด้านบนนั่นคือต่างกันแค่นั้นระหว่างโช้ค รถแข่งกับขี่เล่นต่างกันแค่นี้เองส่วนองค์ประกอบอื่นๆ rebound เท่ากันหมดอ่าแกนในแกนในเท่ากันหมดอย่างอื่นไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยถามโรงงานเสร็จเรียบร้อยโรงงานบอกว่าต่างกันแค่สปริงอย่างเดียวถามว่าซื้อตัวธรรมดาไปใส่รถแข่งได้ไหมใส่ได้ครับ อ่าแต่ถามว่าเอาตัวรถแข่งไปใส่รถขี่เล่นได้ไหมไม่แนะนำเสร็จแล้วผมจะมาไขข้อสงสัยว่าโช้ค gazzi มันปรับ rebound ได้กี่ระดับกันแน่คือตัวนี้อ่าตัวเก่าไม่ต้องไปพูดถึงแล้วเราจะพูดถึงเฉพาะ gazzi ตัวใหม่คือ All New ชั่วโมงนี้ผลิตออกมาจะเป็นวงเล็บ All New ก็คือตัวใหม่ล่าสุดอ่า rebound ตัวเนี้ยตัวล่างที่ปรับกันแก๊ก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 หรือว่าถามกันมาในกลุ่มเยอะๆเลยอ่ะว่ามันปรับได้กี่ระดับกันแน่ถามจากโรงงาน confirm จากโรงงานโช้คทุกคู่จะปรับได้ไม่ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันแม้แต่คู่เดียวแต่โรงงานจะคืนค่าประมาณที่ ยี่สิบเจ็ด ระดับถึง สามสิบ ระดับคือ All New อ่าเมื่อก่อนเราจะเคย ได้ยินลูกค้าถามมาว่าพี่โช้ค gazzi ปรับได้กี่ระดับอ่าเมื่อก่อนจะตอบได้เลยประมาณ ยี่สิบเอ็ด ระดับอ่าแต่ทุกวันนี้เขาทำมาเป็น All New All New คือตัวใหม่ล่าสุดจะปรับได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ระดับถึง สามสิบ ระดับแค่นี้นี่ก็คือผมจะมาไขข้อสงสัยให้น้องๆได้ดูว่า โช้ค gazzi ตัวใหม่ปรับได้ ยี่สิบเจ็ด ระดับนะถึง สามสิบ ระดับนะแล้วแต่โช้คบางตัวคลิปนี้มีประโยชน์ว่าทำให้ดูว่ามันกี่ระดับกันแน่นี่ confirm จากโรงงานโดยตรงโทรดิ้วกันเมื่อสักครู่อ่าเพราะว่าผมเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงอ่านี่ก็คือน้องๆเข้าใจเลยนะนี่จะเทียบให้ดู ที ไม่ได้ต่างอะไรเลยนะครับผม ตัวแข่งสปริงจะถี่กว่ากัน ตัวขี่เล่นสปริงจะห่างแค่นั้นเองอย่างอื่นเหมือนกันหมดเลยอ่าผมถึงบอกว่าบางทีลูกค้าทักเฟซทักเพจทักคอมเมนต์มาถามว่าพี่มีตัวแข่งไหมผมบางบางทีตัวแข่งมันหมดเนาะผมก็เลยบอกว่ามันมีตัวธรรมดาแต่สามารถใส่รถแข่งได้นี่ก็คือตัวนี้ขี่เล่นได้แข่งได้แน่นอนแต่ตัวนี้ก็คือสำหรับแข่งอย่างเดียว อ่าผมก็จะบอกแบบนี้เลยก็ผม ข้อมูลนี้ผมก็ขอบคุณโรงงานนะของบริษัท gazzi นะอ่าก็คือผมโทรคุยกันเรียบร้อยว่า ต่างกันแค่นี้จริงๆ อย่างอื่นก็ใช้งานได้เหมือนกันหมดก็ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช้เนาะครับผม ว่าเราจะใช้กันแบบไหน คุณสมบัติก็คือการใช้งานโช้คมันดี มันมีข้อดีในตัวของมันอยู่แล้ว วันนี้สำหรับผมผมจะมารีวิวให้ดูเพียงเท่านี้ว่า อ่าโช้คมันต่างกันยังไง วันนี้น้องๆได้รู้กันไปแล้วว่า ตัวแข่งกับตัวธรรมดา ตัวขี่เล่นมันต่างกันแค่นี้เองอ่าเสร็จแล้วก็ สำหรับฝากถึงคนที่จะซื้อโช้ค gazzi แนะนำเลยนะครับผมถ้าจะซื้อโช้คชัวร์ๆเลย แนะนำวิดีโอคอลมาเลยว่าคุณมีของจริงหรือเปล่า จะได้สบายใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย คนซื้ออ่ะเขาก็ใจร้อนเออบางทีก็บางทีแอบอ้างไงเป็นตัวแทนย่อยตัวแทนตรงอะไรเราไม่รู้หรอกแต่ก็คือ คุณก็ต้องวิดีโอคอลเพื่อความสบายใจในการซื้อขายเนี่ยอย่างผมเนี่ย มีเลยไม่ต้องรอข้างหลังอีก เยอะเลยนะครับผมสำหรับ gazzi ถ้ายังไงสนใจก็สอบถามเพจร้านแสงสว่างมอเตอร์อะไหล่แต่งได้เลย หรือ ใต้คลิปนี้มีประโยชน์ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยช่อง YouTube กุ้งแสงสว่างนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะสำหรับวันนี้ผมขอจบการ รีวิวเพียงเท่านี้แล้วก็พบกันอีกต่อไปเดี๋ยวไขข้อสงสัยตัวไหน สงสัยตัวไหนก็เม้นต์มาได้เลยเดี๋ยวผมจะพยายามหาคำตอบได้ผมก็จะ หาคำตอบให้ โอเคครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ